สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง Old in Now นะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมอู่ช่างแปะนะครับ จากอู่เอกชัยแกลาจนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง LS Swap นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมรีวิวเครื่อง แอล เอส ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าพี่ๆบางท่านสงสัยว่าพอบิวเสร็จแล้วเนี่ยจะเอามาใส่กับรถอะไร LS Swap คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาถามช่างแปะกันนะครับ เดี๋ยวให้ช่างแปะอธิบายนะครับว่า LS Swap นี่คืออะไรครับช่างแปะ
เป็นเครื่อง แอล เอส ก็คือเป็นเครื่องบล็อก V แปด เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ เป็นเครื่องหัวฉีดที่เขานิยมกันมาใส่ เพราะว่าไอ้พวกรถพวกนี้ของเดิมเขาจะเป็นคาบิล ก็คือการขับขี่หรือว่าการเดินทางอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเรา มันใช้งานยาก ก็คือถ้าเป็นพวกเครื่องหัวฉีดเนี่ยมันก็จะเสถียร ต่างประเทศเขาก็เลยนิยมมา swap กับทุกรถนะครับ แอล เอส เนี่ยใส่แบบยกใส่กันแทบจะทุกรถเลย
ครับ
ใช่ อันนี้ก็คือของเดิมก็จะเป็นเครื่อง V แปด เหมือนกัน เป็น Camaro เจ็ดหนึ่ง เป็นเครื่อง สามห้าศูนย์ แต่นี่ทางเจ้าของรถก็ให้ทางพี่
ครับ
overhaul เครื่องมาแล้วก็มาให้ผมมาวางดำเนินการการขับขี่อะไรพวกนี้ก็คือ
ใช่ครับ
swap เข้าไปกับ Camaro เจ็ดหนึ่ง ใช่ คร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
แอล เอส
นี่เดี๋ยวผมขอเสริมให้นะครับ ก็คือรถ Camaro รุ่นแรกๆมันเป็นรุ่น Gen หนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Gen หนึ่งนะ ก็คือมันจะเป็นเครื่องคาบิลนะครับ ซึ่งปัญหาคือคาบิลคือมันกินน้ำมันมาก เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเลยอยากจะเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ
ใช่
ซึ่งหัวฉีดตัวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องเอ่อ แอล เอส Gen สาม นะครับ ซึ่ง แอล เอส Gen สาม ที่พี่เจ้าของเดิมเขาเอามาใส่เนี่ยเขาจะเป็นรถกระบะนะครับ ซึ่งรถกระบะเนี่ยถ้าเราจะมองดูแล้วเนี่ยคือถ้าถ้าดูคลิปเดิมๆแล้วอะเดี๋ยวผมจะหารูป insert ให้นะครับ ก็คือตัวเจ้า intake เนี่ย manifold intake manifold เนี่ยมันจะสูงมาก จนพี่เขาเนี่ยทำการ swap เนี่ยคือเขาก็ต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยให้มันเตี้ยลงนะครับ เจ้าตัวท่อรวม ไอ ดี นะครับ เตี้ยลง แล้วเขาก็เปลี่ยนหน้าเครื่องนะครับ ถ้าเกิดมาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตำแหน่งเนี่ยมันจะสูงขึ้นแล้วมันก็จะป้านออกนะครับ แต่ของเดิมอ่ะเครื่องเดิมมาถึงปุ๊บอ่ะมันจะขยายซ้ายขยายขวาเลย ถ้าเกิดเรามองดูแล้วอ่ะมันจะติดตรงซุ้มล้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คือที่พี่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนตัวไอ้นี่ด้วยครับเขาเรียกว่าเอ่อ compressor air นะ
คอมเพรสเซอร์ แอร์
เพราะว่าที่เขาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีอยู่ สอง รุ่นให้เลือกนะ ถ้าเกิดเป็น LS Swap มันจะเป็นรุ่น อาร์ สี่ อาร์ สี่ เอาไว้ใส่กับพวกรถกระบะ แต่รุ่นรุ่นนี้เนี่ยผมจำรุ่นไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้รายละเอียดไว้ตรงใต้ใต้ข้อความนะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่าจากหลังจากที่คุยกับฝรั่งนะ ตัวนี้มันจะเย็นกว่าเจ้าพวก อาร์ สี่ นะครับ เจ้าตัวเจ้าเจ้าตัว Air ตัวนี้ แล้วก็เขาก็เปลี่ยนขานะ เปลี่ยนขาเป็น ไอ ซี ที Billet นะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น Compressor Air นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเจ้าตัวตัวอีกนิดนึงก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเครื่อง แอล เอส เนี่ยมันจะมีดีอีกอย่างหนึ่งคือมันมีระบบนะครับที่เขาที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น hydro hydro booster หรือเรียกอะไรนะ
อ่าอันนี้จะเป็นของแต่งครับ เป็น Hydro Boost ก็คือเป็นเบรกโดยที่เราไม่ต้องใช้หม้อลม ก็คือจะใช้หลักการการปั่นของน้ำมัน power เนี่ย
ครับ
เข้าไปทำให้แว็กอะมันมีอยู่ตลอดเวลา ก็คือเหยียบไปเครื่องจะแว็กน้อยขนาดไหนก็แล้ว แต่จะไม่มีผลกับตัว Hydro Boost Hydro Boost จะใช้น้ำมันเลี้ยง
ครับ
ก็เหยียบแล้วก็จะติดเบรกตลอดหนึบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำข้อข้อเปรียบเทียบให้ดูนะ รถบางคันที่มี Hydro Boost นะครับกับอีกอันนึงไปเป็นหม้อพักลมธรรมดา โดยใช้เอ่อ vacuum นะครับจากเครื่องหม้อลมเข้าไปเลี้ยงเจ้าตัวหม้อพักลมนะครับ
อ่าหม้อลม
เวลามีลูกค้าหลังจากที่เขาประกอบเครื่องแล้วอยากจะให้ช่างแปะมาช่วยแบบ
หลักๆคือพวกเมาส์จับเครื่องจับเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำ
ก็คือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะมีชุด kit ขายสำเร็จรูป
อ่าครับ
แต่ว่าที่พี่เขาสั่งมามันก็ใช้ไม่ได้
อืม
คือพวกเนี้ยมันเหมือนกับบางชิ้นน่ะที่เขาทำมามันจะเป็น worldwide ก็คือสำหรับ เจ็ดสิบถึง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ครอบคลุมเกินไป
อืม
ซึ่งเราก็ต้องแก้บางจุดแก้ตัวขารับเครื่องแก้อะไรให้มันได้ center
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างใส่ชุดของเขาเลยเครื่องก็จะถีบไปติดกับไอ้ firewall เลย เกียร์ก็จะไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแก้ condition ให้มันได้ได้ระดับให้จับระดับให้มันพอดีซ้ายขวา
แล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือตอนที่หลังจากที่แปลงแท่นเครื่องแล้วอะไรแล้วระยะเนี่ยก็คือจะต้องผ่าผ่าซุ้มในรถไหมครับไม่ผ่าเลยนะก็คือเป๊ะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ครับ ใช่ครับก็คือเราทำทำจากแท่นเครื่องแท่นเกียร์รับเลยครับ เพราะของเดิมซุ้มพวกหัวหมูเกียร์พวกอะไรมันใกล้เคียงกับเครื่อง
โอเค
สามห้าศูนย์ เดิมอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่
ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยเวลาเขาเออใส่เกียร์รถอเมริกันอย่างเงี้ยก็คือเมืองนอกเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้ใส่เอ่อ
ครับ
transmission cooler ด้วยใช่ไหมครับตัวเอ่อแผงระบายความร้อน
อ่าใช่ครับ ต้องใส่เลยครับ เพราะว่าพวกนี้คือระบบเดิมๆของในรถอ่ะเขาจะเอาเอาไอตัว oil oil cooler เกียร์มาใส่กับตรงหม้อน้ำ
ครับ
เพื่อให้มันอุ่น เพราะว่าเขาเมืองหนาว แต่ถ้าอย่างรถใช้รอบจัดหรือใช้บ้านเราอย่างเงี้ยควรจะเป็นแผง oil เนี่ยผมก็ใส่อย่างใหญ่แบบใหญ่ให้มันเต็มที่สุด เพราะว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ยิ่งเย็นอ่ะมันยิ่งไม่มีปัญหาข้างในเกียร์
ครับ ครับ
ใช่ มันก็ช่วยลดโอกาสพังใช่
ยืดอายุการใช้งานโอเค
เดินระบบน้ำมันใหม่ก็จะต้องใช้พวกปั๊มติ๊ก ใช้พวกปั๊มบอส แล้วก็ ใส่พวกระบบ regulate ควบคุมแรงดันน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเวลารอบสูงๆมันจะต้องจ่ายน้ำมันพอ
โอเค อันนี้คือเจ้าตัว Regulate นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเครื่อง L แอล เอส เนี่ยนะครับ มันจะใช้อยู่ตามสเปคของเขาจะใช้อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด พี เอส ไอ เนาะ
ครับ
ก็คือเราจะต้องมีตัว Regulate เนาะ เพราะส่วนใหญ่ปั๊มนี่มันน่าจะจ่ายเป็นหลายหลาย พี เอส ไอ อยู่เนาะ เกินเกินค่านะเป็นน่าจะเป็นร้อย
ใช่ครับก็คือพวกนี้มันตั้งได้ตั้งได้ถึงเกือบร้อย พี เอส ไอ ครับ แต่ว่าตอนเราจูนอ่ะเราจะดูว่าค่าการจ่ายน้ำมันหรือว่ามันจะหนาไปบางไปตาม เอ เอฟ ที่เขาจูน
ครับ
เราก็ต้องปรับอันนี้ให้เป็นค่า standard อย่างสมมุติสามบาร์สามบาร์ห้าก็ต้องตั้งเอาไว้
ครับ
ต้องให้แรงดันไม่ drop อะไรเงี้ย เพื่อที่เวลาเขาจูนมันจะได้ไม่มีผลต่อการใช้งาน เพราะว่าถ้าเวลาขี่ไปเหยียบไปหนักๆแล้วมันบางมันก็จะทำให้เครื่องพังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นี้เราไปดูเอ่อภายในรถกันไหมครับ หรือฟังเสียงเครื่องกันไหมครับ
ได้เลยครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ เมื่อกี้เราก็ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอ่อปิดท้ายรายการนะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างแปะนะครับ อู่เอกชัยการาจนะครับ แนะนำนะครับว่าที่อู่เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะมาใช้บริการนะครับ
ที่นี่ก็รับวางเครื่องทำช่วงล่างสี แล้วก็ทำพวกรถอเมริกันรถญี่ปุ่นรถยุโรปทั่วไปอะครับทำทุกอย่างรถบงรถบ้านทำหมดครับ
โอเค สมมติว่าถ้าเกิดคนไหนเนี่ยที่เขาแบบว่าอยากจะอยากจะวางโปรเจกต์เครื่องเนี่ยเขาต้องบิวมาก่อนไหมหรือว่าช่างแปะรับทำให้เลย
อ่าได้หมดเลยครับตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่ซากได้เลยครับ
โอเคนะครับ แล้วก็รวมถึงเอาเครื่องอ่ะหย่อนเข้าไปในตัวรถด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับนะครับพี่ท่านไหนที่สนใจเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมเครื่อง วี แปด หรือเรื่องการรีวิวเครื่องหรือเกี่ยวกับตัวรถนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์มาได้นะว่าอยากจะให้เราไปทำคลิปคอนเทนต์แบบไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ Old in Now นะครับ ก็กด Subscribe ได้นะครับ ถ้ามีคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยพี่ก็จะได้รับข้อมูลเลยนะครับ เด้งหน้าฟีดของพี่นะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเครื่อง แอล เอส ในตัวรถ Camaro หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ